ปลาเนื้ออ่อนหลายคือเก่าครับหนาฝนอาหารตามฤดูกาลครับอาหารปลาอาหารหนาฝนครับ อันนี้รอคุณอ๋อปลาน้ำโขง ชักมันหยังเนี่ยล่ะพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเอา ปวดโพ
ตาไปครับนี่กับตาไปนี่ ตาไปครับเอาได้นี่
บอกคือนักเนาะ ส่วนหลายที่เบิ่งด้วยสายตาครับเป็นปลาน้ำโขงครับปลาน้ำโขง เบิดสุป่าครับยามนี้ขึ้นเบิดสุป่า อ๋อผู้สาวนี่หยังน้อนี่ เอาเอาลม หน้าที่เร่งรีบครับหน้าที่ด่วนนะ หน้าที่ด่วนเลย แตก ป้าจังไรบ่หลับ
น้ำกันกันครับ
บรรยากาศตลาดท่าอุเทน
แน่แน่แน่ช่วงไงมาบังเหรอ <laughs> อ๋อตั๊กแตนทางนี้บ่แม่นตั๊กแตนเลี้ยงเด้อทางบ้านเพิ่นนะครับ
มีวัชิแนวพุ่นละ
ทั้งหอยทั้งตั๊กแตนมีซุอย่าง
ละงูเห็ดละงูปลาน้ำโขง นอสาร
แม่ค้าหาบหยังน้อขึ้นมาทางนี้เห็ดละโงกอ๋อเห็ดละโงกน้ำดอกพุ่นเด้พุ่น นอแก้มนอจานนอไม้นอมีครับหลายอย่างพุ่นตั๊กแตนตั๊กแตนบ้านเพิ่นบ่ได้เลี้ยงเด้อพี่น้องครับเป็นตั๊กแตนธรรมชาติเลย เอออ้าวพุ่นน่ะโอ้โห สุดยอดบรรยากาศอีหลีครับ
หั่งมิมหั่งมิม แล้วได้ผู้สิได้ครับแล้วได้ผู้สิหา จะคักบ่คักจนได้หาบมา หอย ไปอยู่ผมกินอยู่
อันนี้ข้าวจี่ปาเต๊ะ
เห็นของดีวะ กินแล้วแบบว่า
ใช้ของดี
อันปึ้งปังอะนะ
อันใดเนาะ
นี่ดิ
โอ้
แม่นอยู่วะล่ะ
ยาดีเลยค่ะคุณตา
ยาดีปะ
ลิ้นจือ
ลิ้นจือสด
กินแล้วบ่ได้นอนเบิดคืนเจ้าฮะ
อันนี้ลิ้นจือสดค่ะ
ลิ้นจือสด
ยาชูกำลัง
หวานคือดอกใหญ่แท้
สวยๆเลย
ปลา
เพิ่งเก็บมาเมื่อวาน
เขาเจ้าไปเฮ็ดจังไดกิน
ลิ้นจือสด
เขาจะเอาไปดองพวกดองเหล้าค่ะนะ
โอ้
บางคนก็เอาไปผสมกับยากับพวกโสมพวกอะไร
อัน
เออ
กินแล้วบ่ได้นอน
พวกเนี้ย
แม่นบ่เป็นหยัง
กินเป็นยาชูกำลัง
คือมันคึก
บ่ โอ้ย
อันเลยร้อยเก้าแม่
คือคักแท้
เลือกเอาเลยให้ไปส้นเอาแต่อันกำแพงกับฟัง
โอ้ปลา
ไปส้นเอาแต่ตะลิ่งหน้าเลยบุ้มเลยเจ้านี่
ปลา ปลาหัวบุ้ม โอ
ปลาหัวบุ้มมึง้นี้
ย ปลาหัวบุ้มว่าซั่น
ตาย
แม่
จัน
คักเว้ยปลาหัวบุ้มเพิ่นว่า
แม่ยกก้นให้บัดนี้ยกก้นแม่
ปลากดปลาเคิงปลาคั่ง
ก้นกระสอบเด้อก้นกระสอบ
ปลาแค่ โอ้ย ถั่วดิน ยกกระสอบเท
แล้วว่าหอยพี่หอยพี่หอยตุ้ยน่ะ
หอยพี
ว่าหอยพี่หอยพี่
หอยพีคือหอยตุ้ย
หอยตุ้ยหอยพี่
หอยตุ้ยหอยอ้วนนั่นล่ะเนาะ
มันพี่มันเตืองกันล่ะพี่น้องครับ
อืม
บักหอยอันกระต่ายบักหอยหน้า
หอยพี
ไปต้มตับแก้วส้มๆ
หอยกระต่ายโลละห้าสิบบาทว่ะโอ้เนาะ หอยพีหอยพีหอยอ้วนล่ะครับ
เอาซื้อเอาไหมแม่ หาขวยบ่พออยู่อยู่บ้านจิโป้ม เขาจะจิรออยู่เนาะ
จ้า
หอยทรายปลาเตรียมเนี่ยจะมัก
เออ นี่บ่หอยทราย
โลเท่าไหร่แม่ค้าหอยทรายนี่
จ้า
มันคือจิ้มเป็นแต่จิ้มยากแท้
หึ บ่ยากนะ
แม่นบ่
อืม แต่มันคือตัวน้อยแท้
มันมีตัวน้อยตัวใหญ่
มันยังอันนั้นนะ แต่ว่ามันมันแซ่บเด้อดิหวานแซ่บอืม
เนี่ยจะมักตัว
มันมันตุ้ยอยู่แล้วอะ ตุ้ยนี่แปลว่า
บ่แม่นหอยฟรีเด้นี่
มันตุ้ย <laughs> หอย หอยมันเต็มมันอ้วนครับบ่แม่นหอยพี่
จานละห้าสิบบาทจ้า
ไข่มดแดง
หอยมันพี่มันตุ้ย
จานละห้าสิบว่ะ
อะไรมันว่าหอยพี่หอยพี่ บ่คือกันบ่บ่คือเดียวบ่
อื้อหอย
บอกคือเดียวค่ะ
อันนี้อย่างนี่หอยนา
หอยก็มีแต่หอยตัวตุ้ยๆ
ค่ะ
อันนี้เด้
หัวตุ้ยๆตุ้ยๆอ้วนๆเต็มๆ
อันนี้ก็หอยนาตัวเล็ก
บ่อยาก
เลยหอย
สิหาซื้อไปปล่อยอยู่ป่ะ
เอาไปปล่อยบ่
ไปปล่อยมันกัดเข่าดินนะ
บ่ได้บ่ได้กัดได้หอยนี่บ่
มันบ่กัดเด้
บ่กัดบ่
ได้กัดได้บ่แม่นหอยซีรีส์ค่ะ
บ่กัดเด้
บ่มีเซอรี่ค่ะแล้ววะ
อืม
บ่มี
อ๋ออันนี้บ่กัดติ
บ่
บ่ หอยกระต่ายมันสิกัด
โลเท่าไหร่ล่ะ
อันนี้โลห้าสิบ
ห้าสิบบาทเอาบ่แพงก็ดอกซื้อไปปล่อยจักสองตัวเนาะ
อืม
อ๋อ
เมื่อจะย่อเด้อป่าเด้อ
เออ
ร้อยเดียว
หน่อหมอกหน่อไม้เขาเจ้าเอื้อนว่านอน
แม่นฮะ
นอคอดแคนน่ะนะ
นี่บ่นอคอนแคน
แม่น
คอนแคนจ้า
คอนแคนอันดอกมันนี่โดนๆดอกเห็นเถื่อ
โอ้
แม่น
แต่ว่านอมันก็พอมีกินอยู่
ดอ นอนอคอนแคน
คอนแคนหากินยากเด้ปะ
แม่นอยู่
หากินยากอยู่ไข่มดแดงไข่มดแดงมื้อนี้ไข่มดแดงโลเท่าไหร่ครับ
อืม
ห้าร้อยจ้า
ห้าร้อยครับ
โอ้โลละห้าร้อย
ยังตึงยังตึง
จ้า
อืม
สวยงาม
นี่หมอจานหนึงนี่หมอ
จานนึงสองร้อยเดียวจ้า
เอาร้อยหนึ่งจานละร้อยครับผมไม่สิได้พายเรือแย่คนบ่ย่ำนี่
เออแม่น
ฮะ
ที่เรียนแล้วมันหายากเด้
หายาก
พายเรือแย่
พายเรือซอกเลย
พายเรือสอกก็น้ำหิมฟังแล้ว
โอ้
จ้า
มาคักแท้
เฮ้อเฮ้ออย่างนอกทางหลังเนาะ
โอ้ พายเรือแย่ไข่มดแดงยาม
หันมาทางนี้ครับมันจะเป็นแบบ
น้ำมันขึ้นเนาะน้ำโขงขึ้นแม่นบ่พี่น้อง
ไปเมื่อบัดนี้
บรรยากาศน้ำโขงทางหลังน้ำโขงขึ้นหลายเลยเต็มเลย
ไหนบ่มี ยัง สองร้อยก็เข้าแหละแม่
จะไปจะได้จูงจักรถบ่หันหาลูก
ฮะ
หอยเฮียหอย
เอาเมื่อพุ่นสิย่างไปพุ่นบ่
ตัวเดียวแล้ว หอยครับโอ้ยบุญน่ะเพิ่นซื้อเป็นกระตากระถิ่งเลยพี่น้อง
แม่นอยู่นี่เห็ดผึ้ง
มันมันหวานมันหวานเฮ็ดเพิ่งบ่เขาจะเอิ้น
พึ่งพึ่งข้าง
ผมเห็นอยู่ทางอันบุญทลิกอันดอกใหญ่ๆน่ะ
หวานแกงหันแซ่บ
มันหวาน
โอ้
ก็ให้เพิ่งล้ำอีก
หวานแซ่บ
ดอกใหญ่ขาใหญ่ดีเนาะ
จานเท่าไหร่เลยไหมครับ
จานละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเฮาก็ไปพาเอาบ่ ไปพาเนาะพาออกมันดอก
อืม ผ่าแล้ว
ไปพาแกงก็แซ่บ
อาแกงเลย
บ่ผ่ามันสิกินได้หน่วยบักใหญ่แนวนี้มันบ่ล้มปากเด้
มาทางนี้มีแต่แนวดีแนวแซ่บโดเนี่ยนี่ก็จักเป็นหยังนี่
ป๊าดตัวนี้หน่วยบักใหญ่มันงามเลย
ผักหวานจ้า
มันจะลองงามๆ
ฮะ
อืม
ผักหวานเอามันคือแบบไงแท้
ใหญ่ๆ ผักหวานทางลาว
บ่ ออมแกงคือกัน แกงใส่ไข่มดแดงคือกัน
จ้า
ปะ
แกงจะใคร
ผักหวาน
เอาไปปลูกไปข้างบ้านเจ้าไหม
บ่
อาจน้ำมันหอยก็ได้แล้ววะ
อืม
ปลูกบ่ขึ้นแล้วบ้านเฮาจะมัน
กำละซาวผักหวานว่าซั่นอืม
สวัสดีจ้า
ผักหวานเพิ่งเคยเห็นในผักหวานแนวนี้
เต็มหมด
อืม
อันนี้เด่นปักแหลมปักแหลม
สามกำห้าสิบครับ
กาแฟกินยามเช้า
แม่น
คุณน่ะ
ต้นนี้นิ่มเนาะ
บ่เฮา
รังนิ่ม
เราขายถือกูสามร้อย
สามร้อยอ้อ
สามร้อยบาทสองโลพุ่น
เพิ่งนี่ทางต่อนี่จังสามร้อยห้าร้อยเนาะโอ้นี่
บ่แม่
หอยพีหอยกระต่ายครับ
ผักหวานมันมีหลายแบบนี่ก็เคยเห็นแต่ใบน้อยๆ
อิหยังโอ้
หาแนวซื้อซอยก่อนของเจ้าบ่
หวาย
เอานี่ที่ เอาไหวซอย
เจ้าหวายบ่ห้าสิบบาท
ป๋าเอาหยังป๋า น้องน้องดวงใจครับ แมนบูบุละซื้อแล้ว ผู้สาวคนงามแห่งตลาดไทยลาวท่าอุเทน
โอ้
ข้ามไปดำหน้าซอยเราเลย จะจะยุเจ้าดำเจ้าล่ะ อาจจะไปบัดขายก็ได้ บัดเกี่ยวบ่
ไปบัดเกี่ยวเอา
บ่
โอ้ยดำแล้วแล้วไปทาเกี่ยวเอาเนาะ
คือจะละเนาะ คืออยู่เลย
มาเพราะว่าค่ะดำนา
มันเป็นละไฟบัญชีมาจ่ายเงินให้เฮา
อืม อืม
ตัวใหญ่ๆหั่นตัวซ้ำคนนี่
ถ่ายไปแล้วลบบ่ตานี่บ่โพสต์บ่หยังเลย สุดยอดฝีมือนักนักถ่ายภาพ
ถ่ายไปแล้วกัน อันนี้ผู้สาวบ้านใดก่อนนี่
สาวฟังลาว
บ้านหยังก่อนนี่คือท่านบ้านเจ้าหนนะ
บ้าน
หืม บ้านปักกึกบ่
สองห้องจ้า
บ่
บอกไอ้เป็นแหน่ กอง
ถ่ายบ่พี่กล้องอายุพี่บ่ได้ถ่าย ตัวแล้ว
อืม
มาใส่พวกกับมาหาหลอกเบิ่งแต่เราอีก
เออ
ฮะ ย่านไผเห็นก็
ฮะ
เฮ้ยเราบ่มีเราบ่มี
อือฮึ
อหย่างบ่เราขาย
นอสารค่ะ
หน่อสาน
จักบาทอ่ะนี่
เคยกินบ่
จากบ้านอันนั้น
เคยได้ยินแต่ชื่อบ่เคยกิน
ของเจ้าบ่นี่ของเจ้าบ่นี่ ของเจ้าของหันแต่ว่าเราหันไปถามคนข้างๆกันจักบาทแล้ววะ
เอ้า
โลเป็นโลนี่ถุงละโลโลละร้อยแปดสิบจ้ะ
บ่ ว่า
บ้านจ้า
โลร้อยแปดสิบ
หนอสาร
ใจลืมอยู่เลยเคียนที่ถูก
อืมเอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะ
ยังบ่ทันเคยกิน
มาได้บัดนี้
อืม บ่เคย เอา
เฮาเฮาบ่เคยเฮ็ดกินเฮาเฮ็ดหยังกิน
ทันเหรอไปเกงไปเกงจ้ะ
เอาไปแกงคือดอกไม้ บ่
อ๋อ แกงคือหน่อไม้นี่
เกงที่นอกผักแกนนี่แห้งแซ่บไอ้
ผักแคนบ่เนี่ยอัน
อ๋อ
แม่
นี้เท่าเท่าไหร่ตัวนี้
นกเข็มติ
ฮะเอาละเด้อวันนี้แม่ค้า
ฮะ
นอกเข็มจ้ะแซ่บคือการใส่อันนี้
บ่
ของเจ้าของไปถามผู้ข้างกันนะนี่ <laughs>
เดี๋ยวเฮารอไปก่อนพี่น้อง
ห้าขีด
รอ รอเบิ่งก่อนครับ
ร้อยสี่สิบบาท
พู้นน่ะ โอ้เรือใหญ่กำลังเข้ามา
ตอนนี้ร้อยสี่สิบบาทนี่ไอ้ซื้อซอยผู้สาวแล้วไหม
เออ
เห็นเห็นผู้สาวมาแวะเบิ่งซื่อๆดอก
<laughs>
จังสิหาแนวซื้อซอย
พู้นเรือกำลังเข้ามาลำบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
เฮารอก่อนจักหน่อย
อืม
อันนี้มันนอกกระแสนบ่
นกเข็มจ้า
โอ้นี่คือกันกับตัวนั้นบ่ตัวนั้นเพิ่นใส่ถุงไว้นอก
อืม
นก
แขม
อืม
สารตัวนั้นนกสาร
อันนี้ น้องใหม่มันมอบเนี่ย
นกเข็ม
ห่วยไม่เอาอะไรหรอก
หน่อแคม
แล้วยังคือคือผมเนี่ย
นกเข็มกวาดบ้าน
<laughs>
โอ้เอาผม
โอ๊ย
แม่นคือกันบ่คือเดียว
จ้านกเข็มที่กวาดบ้านนะจ้า
สิเอาดอกไปเฮ็ดไม้พลอยไม้กวาดน่ะ โอ้ นี่บ่เป็นหน่อแนวนี้เนาะครับ
อร่อย
โอ้
โลละอันถาดละห้าสิบ
ถาดละห้าสิบบาท
นอเสียบ
ลองดูนะจ้าอร่อยอร่อย
โอ้ ครับ
เราอำเภอท่าอุเทน
ยำเบิ้งดู
อิหยัง
อันนี้เด้
อือ
ผม
ใส่กันเลยกินดิบๆก็ได้นี่
หน่อสาน
กินตัวนี้มันสีหวานตัวนี้มันสีขม
สร้างว่าเด้อบัดนี้
หน่อสาน
ใส่กันเลย
หือ
บ่กล้ากินติ
บ่เคยกิน
เขากินเขากินให้เบิ้งก็ได้นี่
เขาสิทายเจ้ากันเจ้ากิน
เอ้า
แม่ค้าจะลงดู
โอ้ แม่ค้าลงทุนกินให้เบิ่งเลย บ่เบื่อดอก อืม
เอาไปจังได๋รสชาติ ส้มนี่
เอ้า ส้มบ่
ส้มแล้วอ่ะ
โอ้ นั่นเด้ โอ้ บ่เบื่อดอกซั้น คันเบื่อเพิ่นก็บ่มาขาย อืม
ดิบก็ได้เฮ็ด
บ่เคยกิน
ไปถ่ายรูปแม่ค้าเนี่ย
ปลาอีไทยได้จ้ะ
เอาแบบงามๆดิเอาแบบงามๆเอาแบบ
อืม
รูปบุคคลนี่
โอ๊ย แม่ค้าอาย <chuckles>
บอกเลยว่าเราถ่ายงามดีเดี๋ยวมันวิวทั้งหลังมันสวยนะแบบ
อือบรรยากาศ ตลาดนัดท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ
นี่คุณนะ นี่ที่เดี๋ยวเราหันมา เราหยอกเด้อเราหยอกเด้อ เขาซื้อหวายไปแล้วเด้
หือ
ปลาแพ้ซอยยุ
แกงใส่กันได้บ่ล่ะหวายกับอันนี้
หวายกับอันนี้เลยบ่
โบขายคนละราคา
อืม
อันนี้
จ้ะ
บ่แม่นเขาเอาไปแกงใส่กันได้บ่
แกงใส่กันจ้านี่แกงใส่กับนอสาร
ได้
อืม
เขาซื้อมาแล้วหวายหั่นเขาอยากซื้ออันนี้ใส่เจ้าซื้อ
อืม
แกงใส่เดียวก็ได้
ลูกอะไรนี่
แกงใส่เดียวก็ได้แกงใส่
คนตลาดนัดบ่
ครับผม
จังหวัดใดบ่มา
มาแต่อุบลครับ ถึงมาเทื่อแรกครับผม
เออเออ